สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอตอบแท็กอีกแล้วนะคะ ก็ไหนๆก็ไหนๆนะคะ แต่งหน้ากันแบบ colorful เรียบร้อยแล้วก็เลยเป็นการทำวิดีโอตอบแท็กแล้วก็เลยอยากจะมานั่งตอบแท็กอีกท่านหนึ่งนะคะที่แท็กที่แท็กโชมานะคะ ก็คือจะเป็นน้องโบที่อยู่ที่เยอรมันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวโชจะใส่ชื่อ channel ของน้องโบไว้ด้านล่างนี้นะคะ ก็น้องโบเองก็เป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะ ที่ทำ YouTube เหมือนกันนะคะ แล้วก็อยู่ที่เยอรมันก็แท็กพี่โชมานะคะว่า มีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างก็คือเป็นแท็ก What's in my bag ตอนนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้มานั่งทำวิดีโอแล้วก็เลยจะทำแท็กต่อเนื่องกันไปเลย ก็ความจริงคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรอยู่ในกระเป๋าในโชว์ก็คือเคยเหมือนเหมือนเคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะ แต่ว่าเผอิญว่าน้องน้องโบแท็กมาอีกนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่โชว์มีการเปลี่ยนกระเป๋าด้วยนะคะ ก็เลยจะมานั่งทำแล้วก็เหมือนกับเป็นการแชร์สาวๆไปด้วยว่าปัจจุบันนี้โชว์ถือกระเป๋าอะไรแล้วก็มีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างนะคะ ก็ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะค่ะมาพูดถึงกระเป๋ากันก่อนนะคะ ที่โชว์ถืออยู่ในปัจจุบันจะเป็นใบนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นใบ เอ่อสีดำนะคะ เป็นของยี่ห้อ Elysees นะคะ ถ้าออกเสียงไม่ผิดเนาะนะคะ จริงๆกระเป๋ายี่ห้อนี้เนี่ยเป็นเอ่อเป็นกระเป๋าแบรนด์ของคนไทยอะค่ะ คือโชว์สั่งซื้อมาจากเมืองไทยเลยก็เอ่อเจ้าของหรือว่าคนที่ทำกระเป๋าเนี่ยเป็นเป็นคนไทยนะคะ ก็คือไม่ใช่แบรนด์ต่างชาติแต่อย่างใด แล้วก็เอ่อโชว์บังเอิญว่าไปเห็นเอ่อบล็อกเกอร์นะคะ ทางเมืองไทยอะค่ะเขาใช้กันแล้วก็โชว์รู้สึกชอบทรงกระเป๋า เอ่อชอบสไตล์มันคลาสสิกมันแบบไปได้กับทุก outfit อะไรประมาณนี้ไปได้กับทุกการแต่งตัวนะคะ ก็เลย เอ่อสนใจแล้วก็ search หาข้อมูลนะคะ ก็ไปเห็นเอ่อยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งทำรีวิวเอาไว้แบบเต็ม รีวิวแบบเต็มตัวนะคะ แล้วก็เขาก็ใส่แบบ ลิงก์ทางร้านไว้ให้เราเราก็เลยเออตามเออรู้สึกว่าทางร้านเขาก็จะมีทั้งแบบเอ่อ INSTAGRAM แล้วก็เป็น Facebook เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์จะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็ค่ะเดี๋ยวเรามาดูของที่อยู่ด้านในกระเป๋ากันบ้างดีกว่านะคะ ก็คือกระเป๋าจะลักษณะของกระเป๋าจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ หูหิ้วก็จะเป็นหูแบบหูสั้นนะคะเอ่อกระเป๋านี่มีสายมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าโชว์ถอดสายออกเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าการหิ้วไปทำงานธรรมดาในโชว์ไม่จำเป็นต้องต้องแบบสะพายสายไม่ไม่ไม่ต้องใช้สายอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจะมีการเดินทางอะไรเงี้ยก็จะเอาเอาสายมาใส่นะคะก็ค่ะก็โชว์ก็เปลี่ยนมุมของกล้องนะคะ ให้สาวๆมองเห็นกระเป๋าได้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะเพราะว่าโชว์คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า คือจะได้เห็นว่าวิธีการเก็บของหรือว่าจัดของโชว์เป็นยังไงนะคะ ก็เอ่อก็เลยจะเปลี่ยนมุมกล้องมาให้สาวๆมองเห็นกระเป๋าได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็ของที่อยู่ในกระเป๋าเอ่อมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับตัวฝาเปิดปิดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ฝากระเป๋าตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของแม่เหล็กอะค่ะ คือจะเป็นแบบนี้ คือไม่ได้เป็นแบบแป๊กๆนะคะ ก็มันก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อเขาเรียกว่า security ดีนะคะ ก็คือไม่ได้เปิดง่ายๆนะคะ ก็ไม่ไม่มีใครสามารถที่จะแบบล้วงล้วงเข้ามาได้ง่ายๆอะไรประมาณเนี้ยก็ก็โอเคนะคะ ก็เปิดออกมาก็จะมีลักษณะ ประมาณอย่างนี้นะคะ ด้านในของกระเป๋าเนี่ยจะมีช่องให้เป็นเอ่อสองช่องก็คือช่องบนช่องล่างแล้วก็เป็นตรงกลางนี้คือจะเป็นซิปให้อะค่ะนะคะ ก็ของที่มีอยู่ในกระเป๋าก็คือประมาณนี้นะคะเอ่อชิ้นแรกเลยนะคะ ขอหยิบสิ่งนี้ออกมาก่อนก็คือจะเป็นเอ่อกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋านะคะ เครื่องสำอางของตัวเองนะคะ ก็ยังคงใช้ใบเดิมนะคะ จะเห็นได้ว่าก็เป็นใบที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร แต่ก็คือใส่ในใบนี้ได้นะคะ ก็เอ่อในในกระเป๋าเครื่องสำอางของก็คือเป็นของเดิมๆเนาะไม่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นพวกแป้งพวกที่ปัดแก้มกระดาษซับมันอะไรพวกนี้ที่ ที่โชว์แบบพกสำรองไว้ติดไปด้วยเผื่อมีการทัชอัพอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อันต่อมาที่มีนะคะก็จะเป็นเอ่อ เอ่อแว่นตากันแดด เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าซัมเมอร์แล้วนะคะ โชก็เป็นช่วงที่มีแดด เอ่อเยอะนะคะ แดดจัดด้วยนะคะ ก็เลยต้องพกแว่นตากันแดดไว้ในกระเป๋าเผื่อว่าต้องใช้นะคะเอ่อในรถก็จะมีอีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้จะเป็นแว่นที่พกอยู่ในตอนนี้ก็คือจะเป็นของ Ray-Ban นะคะ เป็นรุ่นขับ Club Monster หน้าตาอย่างนี้นะคะ ไซส์ห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็เป็นเป็นแว่นตาที่ใช้ อยู่ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็อันถัดมาที่มีนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าตังกระเป๋าสตางค์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็ยังคงเป็นใบเดิมของ Louis Vuitton รุ่น Amelia นะคะ ก็ใบนี้ใบเดิมยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่โชว์เคยทำแบบว่ารีวิวเอาไว้นะคะ ก็ใบนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ากระเป๋าสตางค์นี้ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะ จะเป็นยาว แต่ว่าก็ก็ใส่ในใบนี้ได้ฟิตแบบ คือจริงๆกระเป๋าเขาดูเหมือนจะแบบใบไม่ใหญ่มาก แต่ว่าพื้นที่ก็โอเคนะ พื้นที่เยอะพอสมควรนะคะ อ่าสิ่งถัดมาก็ยังยังคงเป็นกระเป๋าที่เอาไว้ใส่แบบว่าหูฟังนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อยู่ตรงนี้ก็ เอ่อโชว์ชอบที่จะเก็บอะไรให้มันเป็นกระเป๋าเป็นสัดส่วนดีกว่า เพราะว่าถ้ามันอะไรที่มันเป็นสายๆอย่างเงี้ย แล้วเราโยนไว้ในกระเป๋าเลย เวลาเราจะหยิบหาของมันจะ หยิบลำบากนะคะ โชว์ก็เลยเออเอาพวกสายหูฟังอะไรต่างๆมาใส่ไว้ในนี้ แล้วก็แยกไว้ต่างหาก เวลาจะหยิบใช้ก็ค่อยหยิบเป็นกระเป๋าขึ้นมาเลยนะคะ อันถัดมาที่มีนะคะก็ จะเป็นเอ่อกระเป๋าของ Louis Vuitton เป็น Key Pouch นะคะของ Louis Vuitton นะคะ ก็เอ่อถ้าโชว์ใช้ใบเดิมโชว์ก็จะเอาสิ่งนี้ห้อยไว้นะคะ ส่วนด้านในมีอะไรก็จะมี เอ่อเป็น <laughs> เป็นการ์ดของรถบัสนะคะ ที่โชว์ติดตัว เอาไว้เผื่อ มีความจำเป็นจะต้องใช้ก็ก็จะใช้แบบถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องนั่งรถบัสอะไรประมาณนี้ก็จะใช้การ์ดตัวนี้ แล้วก็ มี <laughs> ไม้จิ้มฟันค่ะ เผื่อเวลาไปทานอาหารที่ร้านอาหารแล้วเกิดเขาไม่มีไม้จิ้มฟันให้ก็จะเราก็ใช้ของส่วนตัวของเราเองนะคะ แล้วก็จะมีเหรียญนำโชคนะคะที่โชว์ <laughs> ได้มาจาก ที เค นะคะ ก็จะเป็นจริงๆก็เป็นเหรียญของเงินดอลลาร์เงินของทางอเมริกาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเอ่อยังไงก็จะเป็นพวกแบบเซนเซนเป็นพวกเงิน เหรียญเล็กๆอะไรเงี้ยเนาะก็ ที เค ส่งมาให้เป็นขวัญถุงนะคะก็เลยเก็บไว้ใน ในใบนี้ยังไม่ไม่ได้เอาออกไปไหนก็เก็บไว้อย่างนี้นะคะก็ ใบนี้ก็ติดอยู่ในกระเป๋าด้วยนะคะ ช่องแรกหมดแล้วนะคะช่องนี้หมดแล้วนะคะก็จะมาเป็นช่องล่างกันบ้างดีกว่าคือช่องนี้นะคะก็ยังมีข้าวของบางอย่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นบัตรพนักงานนะคะเพราะว่าไปทำงานทุกวันนะคะแล้วก็ มีพวกกระดาษทิชชู่นะคะสำหรับกระดาษทิชชู่เนี่ยก็คือโชจะพกไว้ถึงทั้งที่เป็นแบบ แบบเปียกแล้วก็เป็นแบบแห้งนะคะเผื่อว่ามีความจำเป็นจะต้องใช้ทำความสะอาดนู่นนี่นั่นนะคะก็พกทั้งสองชนิดนะคะก็เป็นแบบแพ็คเล็กๆนะคะแล้วก็ มีแอบมีลิปกลอสอยู่นะคะหนึ่งแท่งนะคะความจริงมันควรจะอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะแล้วก็มีเอ่อ มี hand cream นะคะเป็นครีมทามือนะคะ แล้วก็มีน้ำตาน้ำตาเทียมนะคะเพราะว่าโชว์เป็นคนสายตาสั้นแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์แบบรายวันทุกวันนะคะก็อาจจะมีบ้างบางวันที่แบบรู้สึกว่าตาแห้งอะไรเงี้ยก็จะ หยอดตานะคะถัดมานี่ก็จะมีล้วงอะไรได้ขึ้นมา <laughs> ก็จะล้วงเลยนะอันนี้จะเป็นคอนแทคเลนส์แบบรายวันนะคะที่โชว์พก สำรองเอาไว้เนาะเพราะว่าเผื่อถ้าเกิดมีอาการเคืองตาหรือว่ามี อยากจะเปลี่ยนตาแห้งมากๆก็จะเปลี่ยนคอนแทคเลนส์ก็คือก็ก็พกสำรองเอาไว้เนี่ยค่ะก็มันเป็นอะไรที่ safe ดีนะคะแล้วก็มีปากกานะคะมี ยาดม <laughs> นะคะยาดมนี่ไม่เข้าใจคือแบบเออก็ต้องมีอะนะคือเป็นคนที่แบบติดอะเออมีสองแท่งด้วย <laughs> นะคะหมดแล้วนะคะสิ่งสุดท้ายก็คือจะเป็นพวก candy หรือว่าเป็นลูกอมที่ชอบชอบชอบอมอยู่เป็นประจำนะคะหมดแล้วนะคะข้าวของที่อยู่ในกระเป๋าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะมีแค่ช่องกลางช่องนี้นะคะเดี๋ยวโชจะเปิดออกมาให้ดูนะคะเอ่อช่องกลางตรงนี้เป็นช่องที่โชเก็บเก็บ <laughs> สมุดบันทึกนะคะสมุดสมุดที่เป็น schedule book ที่แบบได้มาจากเมืองไทยเพราะว่ามันบางดีอะค่ะเพราะว่าโชเองเอ่อไม่ได้มีความจำเป็นที่ ต้อง เขียนอะไรเยอะอะค่ะคือคือแค่แบบจด มันจะเป็นตารางลักษณะประมาณอย่างเงี้ยเนาะก็แค่จดว่าเออวันนี้จะไปไหนมีธุระสำคัญอะไรอย่างเงี้ยคร่าวๆคร่าวๆนะคะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ เอ่อที่เหลืออันสุดท้ายแล้วก็จะเป็นสายของกระเป๋านั่นเองนะคะก็โชว์ติดเอาไว้เผื่อมีความจำเป็นจะต้องใช้ก็คือใส่ไว้ในนี้เลยนะคะก็สายเขาก็มีให้ยาวพอสมควรนะคะกระเป๋าก็เป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างที่แบบทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนกันนะ นะคะก็จะประมาณนี้ก็จะมีสายให้ นะคะก็เลยเออช่วงนี้ก็เป็นช่วง ที่แบบว่าใช้ใบนี้อยู่นะคะ ก็นั่นแหละค่ะก็คือเป็นข้าวของทั้งหมดนะคะที่โชว์พกอยู่ในกระเป๋าตอนนี้นะคะแล้วก็นี่ก็คือเป็นกระเป๋าที่โชว์ใช้อยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะคะก็คือเป็นของยี่ห้อ Ellesse นั่นเองนะคะก็หวังว่าสาวๆคงจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอขอบคุณน้องโบด้วยนะคะที่ชวนพี่โชว์มาทำวิดีโออะไรสนุกๆแบบนี้นะคะก็วันนี้คงต้องลาไปแล้วนะคะสาวๆเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
Yo. Yeah. Uh-huh. Come on. 찾아요. 찾아요.
어디서 만날까 내 짝 반쪽을 찾아.
Yeah.